ค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาแต่เช้าเลยนะคะ ค่ะมาถึงอย่างแรกที่ต้องทำก็คือ เนี่ยค่ะ ค่ะทั้งวัวทั้งควายเลยนะคะ คู่นี้ก็สีขาวกับสีดำนะคะ อันนี้ควาย สีผิวเหมือนกันอยู่ค่ะควาย แต่สำหรับวัว ค่ะไปคนละสีเลยค่ะ วัวนี่น่าจะเป็นพันครึ่งนะคะ ค่ะก็ให้กินน้ำกินท่าเสร็จก็จะพาไปกินหญ้านะคะ ค่ะเขาก็นอนตรงนี้แหละค่ะ ค่ะก็เดินมาหาเจ้าของแล้วนะก็อยากจะไปกินหญ้าแล้ว อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ควายนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ไปใส่พืชผัก นะคะ ค่ะปุ๋ยแบบนี้แล้วล่ะค่ะ ไปใส่พืชผักแล้วงามนะคะ งามดีมากนะคะ เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ค่ะก็ทิ้งเอาไว้ให้มันแห้งนะคะพอมันแห้งก็เอาไปผสมดินสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เอาไปใส่ผัก นะคะ ผักกาดผักชีนะคะก็จะสวย ค่ะก็ได้เวลาพา วัวควายไปกินหญ้าแล้วนะคะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ